ใครอยู่แถวปทุมธานีก็มาสาสุสกุลยิมเลยนะครับคลองสีตลาดกลางรัสวายนะครับก็ทั้งมวยไทยทั้งบวยสากลเรียนที่นี่ได้ครับลแล้วก็จบคู่นี้เดี๋ยวเราจะมีการประกาศด้วยนะครับว่า <ใน S 1> ว่าใครใ <น S 2> ดูเดือดจะได้รับรางวัลพิเศษนะครับทุกฝ่ายพร้อมแล้วนะครับมุมแดงนี่เพชรโกศลน,นะครับส่วนน้ำเงินนี่ยอดฉัด ติดตามกันครับใครจะได้รับการชูมือครับคู่นี้น้ำหนัก50กิโลกรัมนะครับกำหนดชกนี่6ยกตามมาตรฐานสากลเลยครับยกลา3นาทีติดตามกันนะครับเพชโกศลตราเบอร์หนึ่งครับเอาย้ายข้ายแล้วครับเ <c oughs> มื่อกี้เห็นซีจีขึ้นตราเบอร์หนึ่งย้ายค่ายแล้วครับมีคุณภูมิหมาป่าคันไซนะครับเป็นสตาร์ทเทรนเนอร์พามา ส่วนน้ําเงินนี่พี่โอ๊ตเกียรติชานสิงห์ครับพี่วัดดิพี่ฮัลโหลว่ากูกำลังต่อยกำลังต่อยใช่ใช่พิน่งใร์ใช่ใช่งไม่ไม่นั่งไม่ไม่นั่งเดี๋ยวเอาสบายดีนั่งเลยสองคนคู่ด้ายอ่ะคู่ปิดท้ายวันนี้นะครับโอเคโอกับพี่ติ๊บตระกูลมวยให้เสียงบรรยาย คู่นี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามุมแดงน,นี่ตอนนี้ไล่ล่าดแชมป์เปี้นโลกอยู่ครับเคยเดินทางไปจะชิงแชมป์โลกอยู่แล้วนะครับแมแต่ว,ว่าเจ้าของแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นชิงติดโควิดก่อนครับเลยยังไม่ได้ชิงครับสั่งน้ำหนักตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแม้ว่าจะไม่ได้ชิงครับหือโอกาสนะ้ตอนนั้นทำการพิสอี่โอ้โหขวาเต็มเต็มครับบอส โอ้นับเลยครับโอ้โหยกแรกเท่านั้นนะครับกรรมการนับไปถึง8แต่ดูสาย,สายตาน่าจะยังไหวครับตายังไม่ลอยครับพี่ติ๊บจังหวะเข้าจุดพอดีครับมันไฟมันดับชั่วคาราวมามาเป็นชุดเลยครับเน้นลำตัวสลับบนเพลโรกส่วนวนี่ก็มีทางด้านของเจ้าไม้ครับสุริยันอดิชโนครับเอนเทนเนอร์ส่วนตัวให้โอ้โหดูจังหวะเช็คบินไหมเช็คบินได้ไหมครับพยายามจะไล่ไปอ้โห ออกมาัดแรงมากนะครับเพชรโกสลดูครับอันนี้ก็มีทีมงานจากญี่ปุ่นครับมาถ่ายทำการชกครั้งนี้ของเจ้าเพชรโกสลด้วยครับดูครับเดินจะปิดเกมให้ได้เลยครับไม่มีเลี้ยงไข้เลยครับเพชรโกสนอ่ะยอดฉัดจะต้องจะต้องการสูงก่อนนะครับแม่ตอนนี้อาการมวยยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับพยายามจะบวกโอ้โหมามาทั้งบนทั้งล่างครับปิดลำบากแล้วเงินครับโอ้เพชรโกสนนี่มาชุดใหญ่ครับ ใส่แบบไม่ยั้งครับพอดูว่าจังหวะผิดเกมไม่ได้ก็ผ่อนเกมไว้ทางด้านของพี่โกศลโอ้โหสนุกตื่นเต้นตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับสมราคาคู่เอกครับยอดฉัดถึงจุดนี้นี่ดูว่าน่าจะฟื้นเลยครับแต่ว่าอย่าพิ่งไปโดนแผลเก่าอย่าเพิ่งไปโดนซ้ำครับต้องดูแลครับเพราะว่าพชรโกศลนี่พอผ่อนเกมมานี่คือ ประมาทไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาจ้องอยู่ครับจ้องหาจังหวะครับหมดยก<อ>ยก่อนกุ้แพ้เป็นสิบปีแล้วนะเจ็บคอเนี่ยประจําหายใจครึ่งๆต่อแต่อันงี้ทรมานนะทางพยาเขาบอกลองกินนี่ดิ่เบอร์หนึ่งลอกินก็รู้สึกเออเฮ้ยนอนค่อนข้างจะหลับลึกกว่าระบบการหายใจกับการนอนลึกๆหายใจดีขึ้นนะเออ,อแต่ยังไม่เคยโดนแต่คือเบสิกวิธีการออกอะมันใช่เลยโอ้กระโดดต่อยแบบปุ๊ก เว่ยครับเวยของรายการอยู่จังหวะขวาของเพชรโกศลครับออกแบบไหนครับโงเดี่ยวครับนับเลยครับนี่ครับจังหวะบวกครับออสแม่แต่ว่าต่างฝ่ายทางโดนนะครับแต่ยอดฉัดนี่โดนจังกว่าครับโอ้และหลังจากนั้นนี่เพชรโกศลพยายามจะปิดเกมไวครับแต่ยังปิดไม่ได้ครับยอดฉัดนี่ถือว่าท่าทรหดสอบผ่าน อ่ะตามกันต่อนะครับยกที่2ครับยอดฉัดจะต้องเอาคืนแล้วนะครับเพราะว่ายกแรกนี่โดนนับ8ไปครับคะแนนยกแรกแน่นอนนะครับว่าทางด้านเพชรโกศลนี่10ส่วนยอดฉัดนี่8ครับตามกันต่อนะครับครบยกหรือไม่ครบยกครับกำหนดคู่นี้นี่6ยกอ่ะยก2เท่านั้นนะครับน่าดูวิธีการเข้ามวยของเพชรโกศลครับน่าเบสิกค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปครับว่าเคยเกือบจะได้ชิงแชมป์โลกแล้วครับนิดเดียวเท่านั้นเองขึ้นโปรแกรมช่างน้ําหนักครับอย่างที่บอกดูครับพยายามจะเดินเปิดเกมแต่ว่ายอดชัตนี้มีโต้มีเถียงนะครับมีหมัดชุดคอยสวนคืนด้วยเหมือนกันแต่ว่าดูจังหวะวงในครับวงในดูความเร็วครับโอ้โหให้โกศลนี่ครับที่เกิดไว้ครับว่านี่คืออีกหนึ่งความหวังครับที่แฟนมวยชาวไทยครับตั้งไว้ว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกกับประเทศไทยครับก็คงต้องรอแล้วครับ รอเวลารอโอกาสครับตอนนี้นี่ต้องบอกว่าความพร้อมนี่เกือบร้อยว่าเซนแล้วนครับเพชรกศลให้กำลังใจกันนะครับบ้านเราปัจจุบันนี้ปีแชมป์เป็นโลกอยู่สองคนครับโอ้โหแม่เอาละครับจังหวะนี้แม่แต่ว่าวิธีการชกของยอดฉัดนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการป้องกันตัวแล้วก็เอาตัวรอดครับม่ยืนเป็นเป้านิ่งมีหมัดขวาหน้าครับแม่แต่ว่าต้องต้องอย่าโดนซ้ำนะครับโอ้โหมาดูจริงๆครับเพชรโกศลอ้าวจังหวะรุ่นร่นครับ ยอดชัดในจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาทาได้ดีครับแต่ว่าความเร็วครับเพชรโกศลนี่เห็นชัดเจนครับว่าเร็วกว่าครับต้องดูครับพยายามเดินตัดเดินต้อนครับเพชรโกศลมีกมาบอกไม่จังหวะนี้ครับยอดชัดก็ชิงเลี่ยมนะครับเข้าไปประทิดตัวก่อนครับป้องกันตัวไว้ก่อนเพราะยืนห่างๆครับจังหวะความรวดเร็วความแม่นยำในเพชรโกศลนี่ดูดีครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเพชรโกศล พยายามจะลงท้องครับแมแต่ว่าช่วงโกของยอดฉัตรนี่ถือว่าสวยนะครับในพิกัดน้ําหนัก50กิโลกรัมครับแขนยาวครับเป็นมวยที่เนี่ยครับลำตัวกับแขนนี่ยาวแม่มาอีกแล้วครับโอ้โหโดนอีกแล้วครับชุดนี้นี่ครับจังหวะโจมตีนี้มาเป็นชุดครับแล้วออกบานนี้จับทางได้ยากมากครับเพราะว่าแต่ละบานีหลากหลายครับท่านผู้กำับนนะครับงในยอดฉัตรพยายามจะป้องกันแต่หจังหวะนี้ครับกัดเต็นกับดอนไต้เชือก้วครับ นี่ยสมราคาคู่เอกนะครับทั้งเพชรโกศลแล้วก็ยอดฉัดยกนี้นี่ดูกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะครับยอดฉัดหลังจากที่โดนนับยกแรกไปครับแต่ต้องเอาคืนหน่อยนะครับสเต็ปเท้าใช้ได้เพชรโกศลหาช่องอยู่ครับสิบวิสุดท้ายยกสองครับมีอะไรไหมครับแม่ทำท่าจะจู่โจมครับยอดฉัดแต่ว่าไม่มีจังหวะครับก็เลยถอยเกมออกมาไงอะยิไม่ถูกเลยนี่ หยุดไม่ได,หด,ไได้หยุดไม่ได้เกินงความอร่อยอร่อยหยุดไม่ได้อร่อยมากมากเลยอ่ะเบสิกดีนะเพชรุกคนดีจริงโผล่าวิธีการตบตัดลำตัวขึ้นบนคือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนักเวทไทยไม่ค่อยเห็นแปลกตาตกทรงคล้ายพวกฟิลิปปินอะไรพวกนั้นหละ ถ้ามึงอยู่มึงถ้าอย่างมึงต้องแชมป์โลกขนาดเดียวนะนะเวทีเห็นเวทีขนาดเท่านี้น,นี่ต้องบอกว่าถูกใจสายบูแล้วครับออส เวทีจะเล็กกว่ามาตรฐานนะครับแต่ก็ดีอ่ะครับไม่ต้องไปไล่ให้เหนื่อยครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยก3ครับเพชรโกศลก็ยอดฉัดย้ำนะครับว่ายกแรกนี้เพชรโกศลได้จังหวะต่อยขวาได้นับ8ครับยกนี้เห็นอะไรมากขึ้นไหมติดตามกันเลยครับยอดฉัดเองก็ค่อยๆจูนค่อยค่อยปรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับยกแรกนี้อาจจะยังไม่ทางระวังไม่ทอตั้งตัวครับ ไม่คาดคิดครับว่าหมัดขวาของเพชรกสลจะเร็วขนาดนั้นครับอ้าะครับจังหวะนี้นี่ครับประชิดตัวจะออกเป็นชุดสวยครับอ้าวโดนบวกซ้ายคืนเหมือนกันครับเพชรกศลอ่ะโดนโดนบ้างแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับคู่นี้อ่ะต่างฝ่ายต่างโดนแต่ว่าดูดูการเคลื่อนที่ของทั้งคู่ครับแ่าถือว่ามีสเตปการเข้าออกที่ว่องไวเลยครับพูดถึงแต่เพชรโกศลครับยอดฉัดขึ้นมาตรงนี้ได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ ม้ว่ายกแรกจะโดนนับแต่ว่าดูครับสามารถต่อกรกับเพชรโกศลได้ถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าไม่ขี้เล่เลยครับยอดฉัดเพชรโกศลก็จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็โดนไปเหมือนกันโอ้โหหมัดขวาครับมาแล้วตบทุกซ้ายอดูครับจังหวะกดขวาครับไม่หยุดเดือนครับเพชรโกศลลุยต่อครับนี่ครับจังหวะรู้ตัวเองครับว่าวงในครับจังหวะมาที่ตัวชกได้ดีครับเลยท้าชนวงในแล้วครับ ยอดฉัดพยายามจะล็อกแขนไว้ก่อนครับป้องกันตัวน่าเห็นยกแรกแล้วผู้บรรยายสองคนนี่นึกว่าจะเป็นเกมสั้นครับแต่ถึงจุดนี้นี่ไม่ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับเพชรโกศลครับลูกดื้อครับทางด้านของครูต่อสู้ครับยอดฉาดครับลูกดื้อนี่ถือว่าใช้ได้ครับหัวใจผ่านแล้วครับโดนหนักๆแบบยกแรกไปแล้วยังขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ จากนี้ไปก็ต้องดูครับวิธีการชกของยอดฉตดครับจะงัดทีเด็ดของตัวเองครับได้เปรี่ยบในเรื่องของช่วงชกแลวครับโอ้ยไม่ทันได้งัดทีเด็ดเองมาใช้เลยรับยอดฉตดโดนทีเด็ดของเม่ก็เสียไปก่อนครับบอสอ่าไหวไหมจะหมดยกอยู่แล้วนะครับจะหมดยกอยู่แล้วครับไหวครับแล้วก็หูระคังระคังมาไหมครับรอดไม่รอดครับโอ้ชุดใหญ่เลยครับอือหูจะมา แต่ว่ากอดไม่อยู่ครับเป็นกบลไม่ไม่ปล่อยนาทีทองครับครับมาชุดใหญ่สิบวินาทีสุดท้ายเอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่ไหวไม่ไหวไม่รอดไม่รอดครับยอยฉัตรพยายามป้องกันตัวแล้วป้องกฏตัวโอ้โหเราทำช่วยของจริงครับแบบนี้มันจริงๆครับสีและตัวถังครบวงจรสุบารุลำลูกกาดีต่อใจผลงานนี้ครับมั่นใจได้ ร้อยแปดได้อยู่นะแต่ดูตัวมันเล็กเนี่ย <c oughs> โลดตัว <c oughs> ได้ดูตัวไม่ใหญ่เลยแต่ร้อยแปดเนี่ยถึงร้อยแปดและตอนนี้ร้อยแปดทำได้ไหม <c oughs> ยกสี่ป่ะ ตามกันต่อนะครับเพชโกสน,นี่ได้นับไปสองนับแล้วนะครับยกที่3มได้อีก1นับครับตามกันต่อยก4ี่นะครับเพชโกศนมุมแดงนะครับส่วนยอดฉัดน้ําเงินครับโอ้โหสู้กันดูเดือดร้าใจเลยนะครับเหมาะสมกับการเป็นคู่เอกมากๆคู่นี้ยกกระสูงครับเพชโกศน เดินเข้าหาแบบรัดกุมครับยกนี้เพราะว่ายกที่แล้วที่โดนบวกซ้ายไปทีครับน่าจะรู้แล้วครับว่าพลังบาดของยอดฉัตรครับหนักแรงแค่ไหนครับดูครับยกนี้นี่เดินแบบระมัดระวังรัดกุมมากขึ้นโอ้โหูขวาออกได้เร็วมากครับชื่นชมยอดฉัตรนะครับโดนนับไปยกที่ผ่านมานี่โอ้เต็มเต็มเลยครับแต่ว่ายังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับหัวใจสอบผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นักมวยคนนี้ครับไม่เสียของแล้วครับยอดฉัตรครับ จอพรโกสนวันนี้ไม่ว่าผลจะจบแบบไหนจะออกมาอย่างไรครับโอเพรโกสนดนนี่เป็นรองแชมป์โลกระดับสูงนะครับของสมาคมฟุตบล WPA ครับวันนี้มาดูจริงๆครับพรโกสนมีทั้งบนทั้งล่างครับหวังว่าจะเช็คบินให้ได้ครับแต่ว่าโอ้โหยอดฉัดนี่เหนียวเป็นแตงเมเลยครับยกแรกโดนนับยกที่แล้วโดนนับแต่ว่ายังยังสู้ต่อได้เลครับโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ถ้าเป็นมวยไทยด่โอ้ใครอยู่บนได้เปรียบเลยนะครับจังหวะตัวเองจะล้มครับยอดฉัดไปเกี่ยวเอาเพชรโกศลลงมาด้วยครับเดินเบียดต่อเนื่องครับเพชรโกศลจิมมัดซ้ายครับโอ้นี่ครับมีความเร็วครับแม่ยอดฉัดก็พยายามเอาแท็กติกเข้ามานะครับหมุนไปหมุนมาครับเอาเหลี่ยมมาช่วยแต่ว่าเพชรโกศลดูครับแม่เดินประชิดตัวแล้วใช้ความเร็วครับดูอ้ยเอ้าดนอีกแล้วครับวอท โอ้จังหวะที่ทําแล้วนี่ฉายเป็นชุดเลยนะครับคือไม่ได้มาแค่หมัด2หมัดนะครับสำหรับเพชรโกศลครับโอ้ออกทีนี่เกือบเกือบสิหมัดครับมาเป็นชุดครับออกหลากหลายมากครับหมัดซ้ายหมัดขวานี่ต้องบอกว่าออกได้เป็นธรรมชาติครับทุกจังหวะทุกสถานการณ์ครับสามารถพลิกสามารถดัดแปลงการออกหมัดได้ดีมากครับเพชรโกศลดูครับจังหวะนี้ต่อหัว ประชิดตัววงในครับเคาะบนแล้วลงล่างสลับโดนบางชุดเอ้าโดนอีกแล้วครับยอดจัดต้องกอดเอ้าหัวที่ไปมครับแม่นับไหมกรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โหเอ้ายังไงครับนับก่อนครับยังไม่ยุติครับนับก่อนครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ไหวครับโอ้แม่โดนเยอะครับนักมวยยังสู้อยู่ก็จริงครับแต่ว่าแม่กรรมการครับดูแล้วครับว่าอาการน่าเป็นห่วงและครับขืนปล่อยให้สู้ต่อไปนี่อันตรายได้ครับ โอ้โหสุดมันเลยครับสุดท้ายท้ายสุดเช็คบินยก4ครับเพชรโกสนชนะเทนนิสเกิลน็อกเอาต์ยอดฉัดครับกรรมาการชูมือเลยนะครับติดตามกันนะครับอนาคตก็คือแชมป์เป็นโลกสถาบันหลักนะครับในพิกัดน้ำหนัก108ปอนด์ครับ แล้วการนี้ครับก็เเชิญครับคุณอริสิงวังชาครับเซออบอิสระอัคะชาครับแล้วก็ตัวแทนจากสุบรุ่นลำรุ่กาครับขึ้นให้เกียรติครับกับผู้ชนะถ่ายรูปบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญคุณอริสิง์วังชาครับเซออบอิสระอัคะชาแล้วก็ตัวแทนจากสุบรุลำรุ่กาครับให้เกียรติขึ้นถ่ายรูปคู่กับนักมวยครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจติดตามผลงานกันนะครับ เพชรโกศลครับอย่างที่ได้เรียนไปครับเป้าหมายหลักแชมป์เป็นโลกสถาบันหลักเท่านั้นนะครับในพิกัดน้ำหนักไรไฟิลเวทครับ108่อนดกโอ้โหวันนี้มาโหดจริงๆครับต่อยคู่ชกนี่ร่วงไปถึง3ครั้งนะครับพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับสำหรับยอดฉัดครับแต่ว่าแรงประทะนี่เสียเปล่าครับทีต่อทีเห็นชัดเลยนะครับว่าเพชรโกศลนี่หนักนวงรุนแรงกว่า เรียนเชิญผู้ให้การสนับสนุนนะครับสำหรับคู่ดูเดือนนะครับคู่ดูเดือนนี่เป็นคู่น้องผานทับกับสองฝั่งโขงนะครับน้องผานทัพกับสองฝั่งโขงนะครับเดี๋ยวขึ้นมารับรางวัลด้วยนะครับคู่ดูเดือนประจำรายการนะครับ คู่แรกในการไลฟ์สดนะครับน้องฐานทัพกับ2ฝั่งโขงครับอ่ะติดตามผลงานของน้องทั้งคู่นะครับแม้ว่าน้องฐานทัพจะชนะคะแนนนะครับแต่ว่าแม่สองฝั่งโขงนี่ก็ถือว่าสู้ได้ยิบตาอ่ะเสียนทลิตสิงห์วังชาครับชูมือครับการันตีครับแชมป์โลกเท่านั้นครับนังมวยคนนี้ครับเพชรโกศลแต่วันนี้นี่มาดุจริงๆครับ ทั้งบนทั้งล่างครับตัดลำตัวก็น่ากลัวครับขึ้นบนก็รุนแรงอ,อยู่ในการผักดันสร้างสารรค์ของพิภูมิมาป่าคันไซครับแล้วก็สตาฟเทนเนอร์อย่างสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นครับอดีตแชมป์โลกซูเปอร์ไฟเวทของสภามวยโลก WBC วันนี้อดีตแชมป์โลกนี่มากันเพียบเลยครับที่เห็นนี่มีสิริมงคลสุริยันคมพยักษ ไม่รู้ว่าพ,พี่ระมายังครับพี่ระเขาเอามาแล้วครับโอ้โหแมพี่ระมาพูดถึงพี่ระมาถึงเลยครับขอเสียงปรบมือให้กํบบาลังใจพี่ระหน่อยครับเขาทรายมาแล้วนี่ตัวเป็นๆเ,เลยครับของจริงครับใครยังไม่เคยถ่ายรูปกับพี่ระถ่ายก่อนนะครับเพราะว่าจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วครับ นี่ครับมคนหนึ่งก็เป็นตำนานครับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ครับอีกคนนึงก็กําลังจะก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกครับน้องฐานทัพกับ2ฝั่งโคงขึ้นเลยครับขึ้นเวทีเลยครับไปรับรางวัลคู่ดเดือดประจํารายการครับขึ้นเลยขึ้นเลยน้องฐานทัพกับ2ฝั่งโคงขึ้นไปเลยนะครับน้องฐานทัพมาแล้วครับ2ฝั่งโคงยังอยู่ไหมครับขึ้นไปรับรางวัลเลยนะครับ คู่ดดตัวแทนก็ได้นะครับตัวแทนก็ได้นะครับทีมงานของสองฝั่งโขงนะครับตัวแทนก็ได้ครับซึ่งไปรับรางวัลพิเศษจากคู่หนึ่งเลยครับชัดชัยสาสกุลครับเสียงปรบมือครับให้กับน้องทานทัพแล้วก็สองฝั่งโขงด้วยครับนี่คู่ดือดเดือประจำรายการครับโอ้โหใส่กัน1 0 0 0นบาทเลยครับโอ้โ ยินดีด้วยครับไว้เป็นทุนการศึกษาครับหน้าตาหล่อมากเลยครับน้องฐานทัพต่อยมวยไทยนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับครับหน้าตาหล่อด้วยนะครับเชิงชกก็ถือว่าสวยงามครับต่อยมวยไทยนี่แทบจะไม่มีตัวสู้นะครับเลยหันมาต่อยมวยสากลก็สลับกันนะครับต่อยทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับติดตามกันได้นะครับชื่อเฟซชื่ออะไรครับ ไปติดตามได้นะครับทางแฟนเพจฐานทัพอัครเทวาครับใครยังไม่กดติดตามในแฟนเพจของน้องเขานะครับติดตามก็ได้ครับใครอยากจะรู้วิธีการซ้อมนะครับวิธีการใช้ชีวิตทําไมถึงชกเก่งแบบนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับฐานทัพอัครเทวา,าแฟนเพจมีเพจส่วนตัวด้วย1,000 0บาทก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษานะครับ วันนี้เชื่อว่าแฟนบัดมวยทุกท่านนี่มีความสุขกันนะครับที่ติดตามอยู่ทาง Facebook Live นะครับวันนี้ก็เป็นนัดแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับฉลองวันเกิดของคุณหนึ่งด้วยนะครับชัดชัยสาสกุลครับอายุเท่าไหร่ไม่มั่นใจครับไปถามเอาเองครับแต่ว่ายังดูยังดูหนุ่มอยู่เลยครับคุณหนึ่งแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเรียนมวยไทยแล้วก็มวยสาสกุลครับอยู่แถวปทุมธานีครับมานี่เลยครับคลอง4ี่ลำลูกกาคลอง4นะครับตลาดกลางราชวายครับ ที่จอดรถเพียบก็มาเรียนกันได้นะครับใครอยากจะมีเบสิกเรียนแล้วอาจจะไม่ต้องไปต่อยจริงก็ได้นะครับววอ,อ,อ่านี่พีระบอกว่าดูดูอยู่ดูอยู่เลยมาใครยังไม่เคยถ่ายรูปกับพีร่ระถ่ายเลยนะครับเดี๋ยวพี่ระจะเหินฟ้าไปสหรัฐอมเมริกาแล้วนะครับย,ยิ่งรวยก็รวยยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับพีร่ระ ชมป์โลกขวัญใจชาวไทยครับหมายเลขหนึ่งเลยนะครับป้องกันแชมป์โลกได้19ครั้งครับผมติดตามทุกไฟเลยม่หุ่นยังดีอยู่เลยพี่ละสงสัยมีตัวช่วยดีนะพี่ติ๊บนะหุ่นยังดีอยู่เลยกลับมาดูมีชีวิตชีวาแจ่มใสครั้งครับพี่ละ,ะติดตามผลงานของเพชรโกศลกันได้นะครับ เป้าหมายก็แชมป์โลกเท่านั้นครับนี่ครับกล้องจับไปที่ที่โอครับศิริมงคลสิงห์วังชาอาดีตแชมป์โลก2รุ่นนะครับ118แล้วก็130ของสภา,ามวยโลกโอ้นี่อดีตแชมป์โลกเพียบเลยใครเป็น FC มวยสากล FC แชมป์โลกชาวไทยนี่มางานนี้งานเดียวคุ้มเลยครับไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วครับนี่ครับละขอทราย โนสมิดาบลุที่ก็ยังดีใจกันต่อเนื่องครับไอโกสนจำไว้ให้ดีครับนี่คืออีกหนึ่งคนแล้วครับที่เขาว่ากันว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกครับให้กับประเทศไทยก็ลงนวมกับแชมป์โลกคนปัจจุบันทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับเโกสนคูหนึ่งก็จับให้ลงนวมกับพวกน็อกเอา t ์ p f แล้วก็เพชรมณีด้วยนะครับหรือปัญญาประดับสีครับซ้อมอยู่ด้วยกันลงรวมอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานปีเตอร์เดนมานะครับนักแสดงรูปหล่อครับวันนี้ก็พามวยมาชกด้วยครับคู่แรกได้รับชัยชนะไปเคยขึ้นชกไทยไฟด้วยเคยขึ้นชกไทยไฟด้วยถ้าผมจะไม่ผิดนะครับรูปร่างช่วงชกนี่ต้องบอกว่าสูงยาวเลยครับ